ดีครับพ่ออิน
น้องเกดน้องกา
เราอยู่กันที่ดาษดา
แม่แอน
เขาใหญ่นะคะเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะเฮ้ย
คลิปที่แล้วพาชมห้องพักไปแล้ว แล้วก็น้องเกดน้องกายก็ตื้อจะลงน้ำแล้วค่ะ
นี่ไง
เนื่องจากว่าสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ติดกับห้องเลยสามารถเดินลงน้ำ
ค่ะ ใช่แล้วน้องเกดทำอะไร
เดิน
ได้เลย
มา
น้องเกดทำอะไรต้องกัน
แล้วเราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ป้า
แล้วฝั่งนี้นะคะ
พร้อมลุย
ลองน้ำรอไว้ด้วยค่ะ เห็นไหมฮะจากกุฏิหน้าห้องอ่ะโอ้ยหมอนลอยเลย
นี่
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้มันเป็นหม้อสุกี้ใช่ไหมคะ
หมอน หม้อสุกี้เลยเหรอคะ อ๋อทิ้งน้ำไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราส่งเด็กเล่นน้ำเดี๋ยวเรามาแช่ตรงนี้แหละ
กาย
ไกลลึกลึก
เลิกนะกาย เป็นไงคะ
ลึกเหรอลงมานี่จมแน่ไกลเจ๊ลงยังมิดหัวเลย
<laughs> ว่ายมาว่ายมา
เมื่อกี้นี่ขย่งนะเนี่ย
กายก็ว่ายเลียดขอบมาสิมาว่ายมาครับ
ไม่ไหว มาม้ามันลึกมากนะ
เหรอ
มาม้ายืนยังมิดคอเลยมั้งเนี่ย
เวอร์
มันมิดหัวหนูเป็นเท่านี้เลยนะมาม้า
พ่ออินทำอะไรคะ
ผสม bubble bath ค่ะ ต้องใส่เยอะแค่ไหนเนี่ย
จริงๆเท่านั้นก็พอแล้วถ้าน้ำมันโอเค
ลงไปนี่
เหรอเดี๋ยวลองดูนะแต่อ่างมันใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ ตอนนี้แหละเดี๋ยวมาม่าไปดูให้ค่ะ มาสิครับ
ป๊าป๊าน้ำลึกมาก
กายไม่ไหวก็เกาะมาลูก นี่ลูกหมาตกน้ำมานี่
เย็นไหม
ไม่เย็น
แล้วค่ะ
ไม่เย็นเหรอมันก็แอบเย็นนิดๆนะ
ตรงนี้ ป๊าป๊าตรงนี้ค่อยตื้นหน่อย
อะไรนะ
ตรงนี้ตื้น
ตรงนี้ตื้นหน่อยค่ะแล้วเมื่อกี้กระโดดลงตรงนี้ก็สิ้นเรื่องลงไปตรงนู้นทำไมนะ
คือ มันก็เย็นแต่มันไม่เย็นมากอ่ะเหมือน
มันรับแดดอะตรงเนี้ย
ใช่มันก็เลยแบบเดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งแต่มันก็เย็นนะไม่ได้แบบไม่แบบอุ่นเลยไม่ใช่นะ
เมื่อกี้หนูอะกระโดดลงตุ้มไปเลย
เหรอ
ไหนโดดสิ
ว่ายฟรีสไตล์ไปนู่นนะ
ไม่ไหว
ไม่ไป
ลึกไป ลึกมากกว่า ฟ้าลงตรงนู้น
ลึกมันเกี่ยวอะไรด้วยเราว่ายน้ำเอา
กายลงอย่างนี้ระวังคางกระแทกนะลูกรู้เปล่า
ฟ้าลงตรงนู้นฟ้าจมแน่
เหรอตรงนี้ลึกแค่ไหนอะ
ตรงนี้
ฮะ
เดี๋ยวหนูลงไปเช็คให้
มิดหัวเลยเหมือนกันนะ ยืนถึงไหม
ไม่มิดตัว
ยืนถึงเหรอ อ๋อ
คนตากล้องเนี่ยหน้าดำแล้วค่ะแดดส่องหน้า
ต้องขย่ง
ไงเป็นไงสรุปลึกไม่ลึก
ลึกนิดนึงอ่ะมิดคอ
ลึกนิดนึงมิดคออ๋อ สำหรับป้าคงยืนถึงพอดี
แต่ตรงกลางลึกมาก
กายกระโดดน้ำไหม
ไม่ไหว
กาย ฮะ โอ้โหตุ้ม
ลึกมากป๊าป๊า
ฮะ สระว่ายน้ำที่นี่กว้างอะเนี่ยดูสิกว้างมากเลย
ตรงนู้นน่ะลึกมาก
ฮะโหมันไปถึงตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนู้นกันไหม
กว้างมาก ไป
ฮะกายพร้อมไหม
ไม่พร้อม
เอาไม่พร้อมเหรอทำไมอ่ะ อ่ะ อ๋อเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนู้นน่ะลึกมากป๊าป๊าลองไปส่อง
อ่ะทุกคนว่ายน้ำมาค่ะทุกคนว่ายน้ำมา
ไม่ไหว
โอ้อย่าเกาะอย่าเกาะอย่าเกาะ ไปว่ายน้ำมา กายมาเร็วดิ น้องเกดว่ายไปแล้วฮะ เกดฟรีสไตล์ไปสิคะ ฮะ กายไหวไหมคะกาย <laughs> ไหวไหม
ลึกมาก
ลึกมากเลยไหม
ตรงที่หนูอยู่อะ
<laughs> ป้าว่าแดดมันร้อนอ่ะ แต่อยากไปตรงนู้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอยากรู้ว่ามีอะไร
ลึกไหม
ลึกไป กายยืนถึง โอ้เก๋จะเกาะแขนป๊าป๊าค่ะ
มัน
เป็นไงกายตีขาดูหน่อยดิตีขาโชว์โอ้โห ตีขาเตะขาโชว์อ่ะ
ไม่หนักหรอกป๊าป๊า
นี่หนูทำตัวลอย
อยู่ในน้ำ
ทำตัวลอยได้อ่ะ
ป๊าป๊าลองไปอยู่ตรงนู้นดิ
โอ้ลูกหมาตกน้ำ
รับรองป๊าจมแน่
ตอนนี้ป๊าป๊ามีคนมาเกาะหลังตลอดเวลาเลย
ป๊าป๊า
โอ้โหกายกระโดดฮะ จะมิดแล้วอ่ะป๊าป๊ายังยืนถึงอยู่เลย โอ้ แดดร้อนมากเลย
ป๊าป๊าขย่งอ่ะ
น้ำเย็นป๊าป๊าใช่ป๊าป๊าเขย่ง ป๊าป๊าหลบแดดกันโอ้ตรงนี้ลึกมากเลยโอ้โหโอ้จมอะโอ้
ป๊าป๊าลองไปตรงกลาง
จมแล้วค่ะ
ป๊าป๊าขย่งเยอะมาก
ป๊าตัวสูงพอสมควรพอได้ กายกระโดดน้ำ ใส่แว่นกันโอ้ตอนนี้ทุกคนมาเกาะกันใหญ่เลยโอ้โอ้
คือมันลึกมากป๊าป๊า
โอ้
ลองถ่ายลงไปในน้ำดิหนูเท่าไหนของสระเนี่ย
หนึ่งสองสาม น้องกายก็ว่ายต่อไปครับเดี๋ยวนี้น้องกายว่ายน้ำลึกได้แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเหนื่อยต้องพักนะรู้เปล่าไม่งั้นจมน้ำแย่เลย ใจไหมห้ามเกิน limit นะคะ มาแข่งกันดำน้ำมันดีกว่าไหม ฮะกล้าเปล่ากล้าแข่งดำน้ำมันเปล่า
ไม่
ไม่ค่าทำไมอะฮะ ไม่อะกาย
มันลึกเกินไปที่หนู
กายไหนกระโดดลงมาแล้วเต้นระบำให้ดูหน่อย นะเต้นระบำก่อนนะเตรียมตัว หนึ่งสองสาม ไม่เห็นอะไรเลย ฮะไม่เห็นอะไรเลยโดดลงมาแล้วก็เต้นหน่อยดิเต้นตึ๊ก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 
แม่แกหนูเต้น
เอามา
ฟองเนี่ย
หนูก็เหมือน
เอามาดิเต้นเต้นหนึ่งสองสาม นี่เต้นท่าอะไรอ่ะ
หนูเป็นอย่างนี้
ปานามาสิ ปานามาสิ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ตรงนี้นะ
ทำไมปานามาไง ฮะเอาเต้นนี้เหรอเต้นแล้ว โอ้โหปานามาเลยนะโอ้โอ้โอ้ปานามาเลยนะ โอ้ ฮะ ไม่ได้ เหนื่อย เหนื่อย
มาต่อ
อ่ะเอาใหม่ นี่ท่าจริงเหรออะไรเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะ แม่แอนก็มาดูน้ำว่าฟองเริ่มขึ้นหรือยังก็ นิดนึงค่ะพอน้ำเต็มจะอ่างแล้วเดี๋ยวแม่แอนไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ปล่อยนี่นะคะพวกนี้เขาเล่นไปกันนะคะ ว่ายกันไปแล้วค่ะ กาย
โอ้อ่างเต็มแล้วฟองเต็มแล้ว ลงมาดีกว่า <laughs>
ดู
น้ำอุ่นกำลังดีเลย นี่อุ่นกว่านี้หน่อยน่าจะดี เอาอุ่นๆว้า โอ้สบายค่ะโอ้มีฟองเต็มด้วย ตอนนี้ค่ะใครมา
นะคะ
ปล่อยเด็กๆเล่นไปเรานั่งแช่อ่างกัน
มาไม่อยากหัวเปียกไงเลยไม่ลงสระใหญ่
อ๋อแต่ตรงนี้ก็ฟินดีนะ
ใช่ค่ะนะแช่น้ำอุ่น
ฟินค่ะดูสิค่ะ
ๆดูเด็กๆเล่นน้ำกันไปนะคะ
ตีฟองด้วยนะคะ โรแมนติกโรแมนติกนะคะ
น้องกายครับยังอยู่ไหม
เอ๊ะจ๊ะเอ๋ วันนี้เอาของเล่นมาด้วยไม่ใช่หรอ
แต่อยากว่ายน้ำก่อน
ฮะ เอา ใครเอาฟองมาแปะเนี่ยฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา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 
ชอบให้คนอื่น
เละเลยเข้าตาป๊าไหม
ชอบสั่งให้คนอื่นแปะหัวคนอื่นมากนักนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าตาทำไงเดี๋ยวก่อนขอล้างหน้าก่อน
เอาก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยเข้าตาหมดแล้ว
ย้อยลงมาเหมือนไอติมที่
ป๊าป๊า
ไอติมนะ
เฮ้ย
ป๊าป๊าเอาไอ้นี่ให้ป๊าป๊าหน่อยดิเอาฝักบัวหน่อย
เหมือนไอติมละลายอ่ะเหมือนไอติมละลายอ่ะหนวดแล้วเนี่ย
เปิดยังไง
หมุนไปทางนู้นก่อน โอ้เข้าตาแล้วเนี่ยโอ้
ไหมป๊าป๊า อยากไปว่ายน้ำต่อ
โอ้ยน้ำร้อน
น้ำเย็น
โอ้โอ้
เนี่ยหนู
พอแล้วพอแล้วเด็กๆ
จะกลับไปว่ายน้ำ
ไปเด็กไป
ตอนนี้เด็กๆจะล้างตัวค่ะเพื่อไปเล่นสระใหม่กายนี่ก็ถูสบู่ให้ป้าอยู่นั่นแหละฮะ
หนึ่งทีละคนได้ไหม แกลงไปยืนข้างล่าง
ก็อาบน้ำ
ฮะ อาบน้ำอ่ะแล้วมีเอ้ยกลายเป็นเขาซันตาคลอสเลยค่ะมาบ้านดูดิ
เกสอย่าเพิ่งไปยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้
เป็นเขาซันตาคลอสเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวหนูทำเอง
เดี๋ยวมาทำเอง
หนูมีหนวดเยอะแล้วอะ
หนวดเยอะเลยเหรอ
อย่าเพิ่งหมุนนี้ทีละ
หนวดมาอีกเอาหนวดมาอีก
หนวดไปอีก ตอนนี้เด็กๆก็เล่นไม่หยุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเราสองคนก็แช่กันไป
ก็แช่ฟินแช่น้ำอุ่นค่ะ
มัน Family Time ดีจริงๆดีเนาะ
ดีมากเลย
ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวพาไปชม
นี่
เย็นๆเขาจะมีเขาเรียกว่าจัดไฟดอกไม้ไอ้
จัดไฟค่ะ
light up อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราเห็นเขาประดับประดาที่ต้นไม้เยอะมากเลยซึ่งกลางวันมันก็ไม่สวยแหละแต่เดาได้ว่ากลางคืนนี่มันจะต้องแบบงามสุดๆมากๆเลย
ซึ่ง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคลิปหน้าค่ะวันนี้ bye bye ก่อนค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบ คลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย